สวัสดีครับ ผมซินแสหลี่หมงนะครับ วันนี้ก็เป็นช่วงของปลายเดือนมกราคมแล้วนะครับ ก็คือเป็นช่วงของสัปดาห์สุดท้ายนั่นเองนะครับ คนไหนนะครับอยากจะได้แนวทางนะครับ เลขมงคลในช่วงของต้นเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ ก็ช่วยพิมพ์กันเข้ามาคนละสองข้อความนะครับ คนละสองคอมเมนต์นะครับผมว่าท่านเกิดราศีใดบ้างนะครับนะฮะช่วยพิมพ์กันเข้ามานะครับ ช่วยพิมพ์กันเข้ามานะ ท่านเกิดราศีใดบ้างนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดคนไหนเนี่ยอยากได้แนวทางเลขต้องไปทักข้อความใน inbox ผมด้วยนะครับ นะครับผมช่วยไปทักใน inbox ผมด้วยนะครับนะฮะ ก็ช่วยพิมพ์ทักทายกันนิดนึงนะครับ ว่าท่านเกิดราศีใดบ้างนะครับเพราะเดี๋ยวจะพยากรณ์เกี่ยวกับราศีนะครับ ทั้งหมด สิบสอง ราศีแต่ผมจะแบ่งเป็นทั้งหมด สี่ กลุ่มนะครับ จะแบ่งเป็นทั้งหมด สี่ กลุ่มนะครับ ว่าในช่วงของสัปดาห์สุดท้ายเนี่ย ราศีใดบ้างเนี่ยจะมีอะไรโดดเด่นนะครับ จะมีอะไรโดดเด่นบ้างนะครับ ช่วยพิมพ์สักนิดนึงว่าท่านเกิดราศีใดบ้างนะครับ แล้วก็ช่วยคอมเมนต์กันเข้ามานะครับ และท่านใดนะครับ อยากจะได้แนวทางเลขมงคลนะครับ ก็ ไปทักผมในข้อความได้นะครับ แต่คุณต้องอย่างน้อยๆคนละสองข้อความนะครับ และเดี๋ยวผมจะให้เลขแนวทางเลขมงคลนะครับ คนไหนอยากจะเช็คดวงนะครับเช็คดวงเป็นการส่วนตัวก็ผมปักหมุดไว้แล้วนะครับผมปักหมุดไว้แล้วนะนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มจากกลุ่มแรกก่อนนะมีทั้งหมดสี่ กลุ่มนะครับไอ้สี่กลุ่มนะครับ สี่กลุ่มแต่ในหนึ่งกลุ่มนะครับจะมีสามราศีนะครับหนึ่งกลุ่มจะมีสามราศีนะครับในหนึ่งกลุ่มนะฮะจะเริ่มจากกลุ่มแรกก่อนนะครับรอฟังกันนะครับคนไหนตามไม่ทันนะครับเอ่อ รอฟังย้อนหลังได้นะครับฟังย้อนหลังได้นะครับกลุ่มนี้ จะโดดเด่นในเรื่องของงานที่เงียบๆนะครับเดี๋ยวช่วงของสัปดาห์สุดท้ายเนี่ยงานจะปังมากขึ้นนะครับแต่คุณเนี่ยต้องอาจจะต้องเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิง ถ้าเป็นความเชื่อเนี่ยให้ไหว้องค์เทพที่เป็น ผู้หญิงนะครับหรือช่วยเหลือคนแก่ที่เป็นผู้หญิงแม่เราก็ได้พี่สาวเราก็ได้ที่เคยอุปถัมภ์เรานะครับในกลุ่มนี้นะครับก็คือมีราศีดังต่อไปนี้นะครับก็คือราศีกุมนะครับราศีมังกรและราศีมีนนะครับกลุ่มนี้นะครับจะโดดเด่นในหน้าที่การงานนะครับจะโดดเด่นในหน้าที่การงานและจะได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงนะครับให้ ถ้าวิธีเสริมดวงให้ไหว้เจ้าแม่กวนอิมหรือเทพที่เป็นองค์ผู้หญิงหรือช่วยเหลือ ผู้ที่เคยช่วยเหลือเราอะนะครับที่เป็นผู้หญิงนะครับดวงท่านจะเปิดเป็นอย่างดีนะครับเดี๋ยวผมจะทวนให้อีกทีนึงนะครับก็คือมีราศีมังกรนะครับราศีกุมและก็ราศีมีนนะครับแต่โดดเด่นมากที่สุดในกลุ่มนี้ก็คือราศีมังกรนะครับถ้ายังไงนะครับท่านใดตามไม่ทันจริงฟังย้อนหลังได้นะครับฟังย้อนหลังได้นะฮะ แต่คุณจะโดดเด่นในเรื่องของการงานนะครับแต่ต้องเหนื่อยสักหน่อยแต่ว่าจะออกมาดีนะครับในกลุ่มนี้นะครับในกลุ่มแรกที่ผมพยากรณ์ไปสักครู่นี้นะครับเข้าสู่กลุ่มที่สองแล้วนะครับกลุ่มที่สองนะครับ ขอขอบคุณนะครับที่พิมพ์กันเข้ามานะครับขอขอบคุณนะครับกลุ่มที่สองเนี่ย จะมีความโรเลนะครับรู้สึกความไม่เชื่อมั่นอยากจะเปลี่ยนแปลงงานคนไหนที่แบบว่าโรเลอยู่แต่มีงานอยู่แล้วเนี่ยในกลุ่มนี้นะครับก็คือมีราศีสิงห์นะครับราศีกัน ราศีกรกฎนะครับในกลุ่มนี้ก็คือมีราศีสิงห์ราศีกันและราศีกรกฎนะครับความถ้าเกิดท่านมีงานอยู่แล้วอย่าเพิ่งรีบเปลี่ยนงานแต่ถ้าท่านใดตกงานอยู่จะเป็นเรื่องดีนะครับตอนนี้คนไหนว่างงานอยู่หรือจะหางานเสริมมันจะเป็นเรื่องดีในช่วงของต้นเดือนหน้านะครับกับราศีที่ผมเอ่ยไปเมื่อสักครู่นี้นะครับก็คือมีราศีสิงห์นะครับราศีกันและราศีกรกฎนะครับแต่ถ้าเกิดคนไหนมีงานอยู่แล้วอย่าเพิ่งรีบเปลี่ยนนะครับและพยายามตั้งมั่นพยายามไปทำบุญนะครับนะฮะหรือถ้าท่านใดมีปัญหา เรียกว่าหาทางออกไม่เจอ ต้องพยายามฝึกนั่งสมาธินะครับและพยายาม ไป ทำบุญสม่ำเสมอในช่วงของต้นเดือนนี้คือพยายามใส่บาตรทุกเช้าได้ก็ดีนะครับในกลุ่มนี้นะครับแล้วก็คนไหนตกงานอยู่ขอให้ท่าน ตั้งใจเดี๋ยวมีเกณฑ์จะได้งานนะครับในกลุ่มนี้และในเรื่องของโชคลาภนะครับกลุ่มนี้คุณต้องไปวัดที่เราไม่ได้ไปสักการะมานานแล้วให้ไปสักการะซะดวงท่านจะเปิดเป็นอย่างดีนะครับในกลุ่มนี้แต่โดดเด่นมากที่สุดนะก็คือราศีกรกฎนะครับในกลุ่มที่สองที่ผมพยากรณ์ไปนะครับแต่ขอให้ท่าน อย่าเพิ่งโลเลนะครับอย่าเพิ่งโลเลนะครับใจเย็นๆนะครับขอให้ท่านทำดีเข้าไว้แล้วเดี๋ยวดวงท่านจะเปิดนั่นเองนะครับพิมพ์กันเข้ามาได้นะครับว่าท่านเกิดราศีใดนะครับแล้วก็สวัสดีหรืออะไรได้คนละสองข้อความนะครับท่านก็ไปรับเลขเด็ดในอ่า inbox ผมนะครับ inbox นะครับในเพจของผมนะครับ ถ้ายังไงนะครับเข้าสู่กลุ่มที่สามแล้วนะครับกลุ่มที่สามนะครับ นะครับกลุ่มที่สามเนี่ย จะมีเรื่องเดือดร้อนต้องระมัดระวังเรื่องปากเสียง คำคนนะครับต้องระวังเรื่องคนบางคนที่จะใช้คำพูดเหมือนว่าทำให้เราร้อนอกร้อนใจอ่ะถ้าเป็นไปได้เราอย่าไปรับปัญหาผู้อื่นนะครับถ้าเราเป็นผู้ที่เสียสละอยู่แล้วแล้วเราจะไปช่วยเหลือใครในรอบสัปดาห์สุดท้ายอย่าเพิ่งไปช่วยนะครับกลุ่มสุดท้ายก็คือมีราศีธนูนะครับราศีพิจิกและก็ราศีตุลนะครับ ราศีธนูราศีพิจิกและก็ราศีตุลนะครับในรอบสัปดาห์นี้มันจะเจออุปสรรคเยอะนะครับอาจจะต้องใจเย็นไว้สักหน่อยนะครับและอย่างหนึ่งมันจะมีคนที่พูดทำให้เราอะรู้สึกหงุดหงิดนะครับทำให้เราหงุดหงิดทั้งเรื่องของงาน รวมไปถึงเรื่องความรักด้วยนะครับต้องระมัดระวังนะครับและไม่ควรทำอะไรรีบร้อนนะครับหรือการที่เราจะไปช่วยเหลือใครอย่าพึ่งนะครับวิธีเสริมดวงนะครับอันนี้เป็นความเชื่อนะครับให้ไปไหว้ท้าวเทพสุวรรณหรือพระ ศิวะก็ได้นะครับพระศิวะก็ได้นะฮะ นะครับผมก็ยังไงนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับคิดหวังสิ่งใดนะครับในกลุ่มนี้นะครับขอให้ท่านใจเย็นๆเข้าไว้นะครับใจเย็นๆเข้าไว้ในกลุ่มนี้เดี๋ยวก็จะดีขึ้นกับอุปสรรคในช่วงของสัปดาห์สุดท้ายของเดือนมกราคมนะครับกลุ่มนี้นะฮะ โดดเด่นและจะเบาบางหน่อยก็คือราศีธนูนะครับปัญหาที่มีจะเบาบางหน่อยนั่นเองนะครับแต่อย่ารีบร้อนนะครับและอีกอย่างหนึ่งวิธีเสริมดวงนะครับ ให้ไปไหว้อย่างที่บอกไป พระศิวะและก็ ท้าวเทพสุวรรณนะครับ นะฮะถึงจะ ทำให้เรามีอำนาจนะครับทำให้เรารู้สึกมีพลังนั่นเองนะครับ นะฮะหรือไม่ก็ทำทานกับสัตว์ใหญ่เช่นม้าม้าช้างวัวควายก็ได้นะครับในกลุ่มนี้นะครับเข้าสู่กลุ่มสุดท้ายแล้วนะครับเข้าสู่กลุ่มสุดท้ายแล้ว กลุ่มสุดท้ายเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่าคุณจะได้โชคกับบริวารแต่ก็จะมีปัญหาเรื่องบริวารด้วยนะครับคือเขาเรียกว่าเป็นทุกขลาภนะครับจะเป็นทุกขลาภเด็กคือผู้แน่ลูกหลานท่านที่ดื้อๆนั่นแหละจะให้โชคกับเรานะครับ ก็มีราศีดังต่อไปนี้นะครับคือราศีเมถุนนะครับราศีพฤษภและราศีเมษนะครับเดี๋ยวผมทวนให้ทีนึงนะครับก็คือมีราศีเมถุนนะครับราศีพฤษภและก็ราศีเมษนะครับกลุ่มนี้จะมีความโดดเด่นในเรื่องของโชคเล็กๆนะครับกับบริวารลูกเราหลานเราที่ดื้อๆนะครับที่ไม่ค่อยฟังเราเท่าไหร่นั่นแหละแต่ให้โชคเราหรือเราเป็นคนที่ศรัทธาเทพกุมารก็ดีนะครับแล้วก็ เทพไอ้ไข่อะไรอย่างเงี้ยนะครับท่านอาจจะได้โชคเข้ามานะครับแต่ไม่แนะนำในการลงทุน ลงทุนต่างๆอ่ะหรือความอะไรที่มันใช้เงินเยอะๆนะครับอย่าเพิ่งรีบลงทุนนะครับอันนี้แนะนำอย่าเพิ่งรีบลงทุนนะครับ เราจะได้โชคกับบริวารที่เป็นลูกหรือหลานเรานะครับที่เขาค่อนข้างจะดื้อๆหน่อยนะครับแต่กลายเป็นให้โชคเราแต่ไม่ควรลงทุนในเรื่องของการค้าหรืออะไรต่างๆในการลงทุนที่ใช้เงินเยอะอย่าพึ่งให้ผ่านสัปดาห์แรกของเดือนกุมภาไปก่อนนะครับและอาจจะพอลงทุนได้นะครับแล้วก็ในเรื่องของการเดินทางด้วยนะครับก็อย่าเพิ่งเดินทางไกลนะครับในกลุ่มนี้นะครับแต่โดดเด่นมากที่สุดในกลุ่มนี้ก็คือราศีเมษนะครับราศีเมษให้ไป วิธีเสริมดวงช่วยเหลือบริวารหรือเด็กนะครับเด็กกำพร้าเนี่ยเราซื้อข้าวของอาหารแห้งช่วยเด็กกำพร้าก็ได้นะครับรวมไปถึง วัดที่ต้องการบูรณะสันฐานก็ได้นะครับดวงท่านก็จะเปิดด้วยเช่นกันแล้วก็อย่างที่บอกไปให้ไปไหว้องค์เทพกุมารหรือไม่ก็เทพไอ้ไข่อะไรประมาณเนี้ยนะครับท่านอาจจะดวงเปิดและจะมีโชค เล็กๆหรือโชคใหญ่ๆเกิดขึ้นก็เป็นได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่ความศรัทธาของเราด้วยนะครับผมนะครับซินแสหลี่หมงนะครับก็พยากรณ์ครบทุกกลุ่มแล้วนะครับแต่กลุ่มสุดท้ายเนี่ยจะโดดเด่น มากที่สุดนะครับก็คือมีราศีเมถุนพฤษภและราศีเมษนะครับแต่โดดเด่นที่สุดนะครับก็คือราศีเมษนั่นเองนะครับถ้ายังไงนะครับ คิดหวังสิ่งใดนะครับก่อนที่ผมจะจบไลฟ์ในครั้งนี้นะครับก็ขออวยพรนะครับขอให้ทุกท่านนะครับ คิดหวังสิ่งใด ขอให้ท่านประสบความสำเร็จกันนะครับและขอให้ทุกท่านโชคดีมีแต่ความสุขและขอให้ทุกท่านคิดดีและกระทำดีเข้าไว้และทุกอย่างจะออกมาดีนั่นเองนะครับถ้ายังไงขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขกันมากๆนะครับขอต้นเดือนที่ถึงนี้มีโชคกันทุกท่านเลยนะครับครับสวัสดีครับ